กูก็เชียร์มาตลอดนะ
เออ
นายกคนเนี้ย แต่ดูๆแล้วเนี่ย นายกคนนี้เขาไปอยู่ในกลุ่มซึ่งมันไม่ได้อะในกลุ่มนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ฮะก็แล้วแต่ผู้นำนะครับ เราก็ไม่นั่น เราต้องรีบจัดการของแพงนี่มันมายังไง เราต้องส่งไปเลย ฮะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทางเนี้ย แล้วไอ้ไปสืบดูเลยไอ้พ่อค้าคนไอ้ตัวสุบไอ้ตัวที่มัน ใหญ่ๆอ่ะมันใครที่ทำเนี่ย น้ำมันก็เหมือนกัน มันแพงขึ้นมาได้ยังไงก๊าซแก๊สอะไรพวกเนี้ยแล้วประชาชนอยู่ยังไงอ่ะ ทุกวันนี้จะไม่จะแดกอยู่แล้วไอ้ชิบหาย แล้วมึงจะมาขึ้นอีก นี่แหละคือ รัฐบาลเขาไม่เห็นประชาชนไง เนี่ยถูกต้องเลย นะอย่าไปทำอย่างนี้สิถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวคะแนน รัฐบาลเนี่ยจะต่ำลงนะผมว่านะ